ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ครับมื้อนี้ชวนเพื่อนๆมาเฮ็ดผัดตับนะครับ ผัดตับ and กึ๋นนะครับเดี๋ยวกินมาโดนแล้วครับ ผัดตับ ตับเป็นเครื่องในพี่น้องค่อนข้างสีคาวนะต้องล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ เลือกร้านที่ไว้ใจได้ครับ ตับต้องสดนะครับ ถ้าตับบ่สด ผัดจังไดก็บ่แซ่บนะครับ ตับต้องให้สดให้ใหม่นะฮะ ผักที่เฮาใส่เป็นตัวดับคาวก็มีต้นหอม ใบกะเพรานะครับ มื้อนี้ก็ได้ตับมาครับค่อนข้างสิสดแล้วก็มีกึ๋นมานำครับ ส่วนมากซื้อตับเขาก็จะแถมกึ๋นมาพร้อมครับ ล้างด้วยน้ำเกลือให้สะอาด ครับก็นำตับมาคั่วนะครับบ้านเฮาเอิ้นคั่วเนาะ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยครับคั่วตับคั่วกึ๋นนะครับ ให้สุกก่อนนะครับ พอตับกับกึ๋นเป็นเครื่องในค่อนข้างสิมี ความคาวนะครับ ต้องเฮ็ดให้สุกก่อนครับ ปกติการผัดเนี่ยเฮาสิเติม เฮาสิคั่ว พริกกระเทียมก่อนนะครับ ที่เฮาโขลกเรียบร้อยเนาะเอามาคั่วเอามาผัดก่อนให้มันสุกค่อยเติมเนื้อลงไป แต่ว่า กรณีของตับและกึ๋นเนี่ยเฮาต้องคั่วต้องผัดตับหรือกึ๋นให้สุกก่อน เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ เพื่อให้เฮามั่นใจว่ามันสุกแน่นอนนะครับค่อยมาปรุงรสทีหลังนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เริ่มที่สุกแล้วครับ ให้ได้ประมาณสีประมาณนี้นะครับผัดไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ครับแล้วก็เติม พริกกระเทียมที่เฮาโขลกเรียบร้อยลงไปครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไปคั่วกันอีกรอบหนึ่ง ครับคั่วให้เข้ากัน นะประมาณนี้นะ หลังจากนั้นก็เติมซอสหอยลงไปครับ2ช้อนนะครับ อันนี้เป็นตับและกึ๋นประมาณครึ่งกิโลซอสหอย2ช้อนนะครับ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีชูรส ปลายช้อนนะครับ แล้วก็มีรสดีไก่อีกนิดนึงครับ ประมาณปลายช้อนด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่ตับสุกแล้วครับจังหวะนี้ต้องเร่งความเร็วเลยครับถ้าเฮาผัดโดนไปครับตับอาจสิแห้งนะครับ หลังจากนั้นก็เติมผักลงไปนะครับเร่งไฟแห้งเลยครับ เติมผัก ต้นหอมนะครับ ใบกะเพราลงไปครับ แล้วก็คั่วให้เข้ากันครับผัดให้เข้ากัน อันนี้ใส่เวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะว่าความร้อนอยู่ในตับในกึ๋นมีอยู่แล้วนะครับเฮาผัดแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เพื่อบ่ให้ตับของเฮาแห้งเกินไปนะครับ ครับก็เติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อยครับ หลังจากที่ชิมรสชาติแล้วถ้าได้ที่ก็ปิดแก๊สเลยครับ ครับก็เรียบร้อยครับ ผัดตับ and กึ๋นนะครับก็กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ รสชาติดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ